สวัสดีครับอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรากันครับ แน่นอนว่าวันนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้ว กับรายการที่พวกเรารอคอยในรายการคัดโอลิมปิก ที่เราจะได้เชียร์สาวไทยนัดแรกพบกับเยอรมัน คลิปนี้แอดมินก็ต้องบอกเลยว่า FIVB มีการตีข่าวอัปเดตข่าวตั้งแต่เช้ามืดของประเทศไทยเลยครับ ที่มีการตีข่าวว่าเจเจนุศราต้อมคำได้ comeback กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้ง เช่นเดียวกับรายชื่อ 14 สาวไทย ล่าสุดก็ได้ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับ มีการตัดออก1คนก็คือตัดเอสิริมาออกนั่นเองครับ แล้วก็เจเจนุศราต้อมคำเป็นตัวจริง นี่คือ 14 ตัวจริงสาวไทยที่จะลุยโอลิมปิกในการคัดเลือกเวลาทุ่มครึ่งในค่ำวันนี้ครับ ก็รอชมรอเชียร์กัน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเจเจนุศรากลับมาติดเป็นตัวจริง 14 รายชื่อคัดโอลิมปิกอีกครั้ง ในขณะที่เอสิริมาก็น่าจะรอเล่นในรายการเอเชียนเกม รายการที่จะต่อจากคัดโอลิมปิกนั่นเองครับ เตรียมมารอชมรอเชียร์ให้กำลังใจสาวไทยของเราในนัดแรกกันครับ